Earth Sakura Film.
สุสานคนเป็น episode 3
Like, subscribe, notifications.
อ้าวน้ำหวานมาทำอะไรในห้องนี้เหรอครับโทมเมื่อกี้ใครหรอที่ยืนข้างน้ำหวานน่ะ
หลานสาวของน้าหวานค่ะชีพ ชื่อรสสุคนนะคะ
หรือถ้าว่ามึงเบื่อมึงก็หาเมียใหม่ไปเลยดิวะ
เดินผ่านเงาที่ไม่มีที่ไปเสียงร้องไห้ที่ใครไม่ได้ยิน จุดจุดดาวมันยังแคลในใจจะบอกว่าเวลาเหี่ยวยาวแต่เจ็บไม่สิ้น จุดหยุดอย่างจบในสุสานคนเป็น ฝังความฝันที่ตายก่อนจะเป็นจริง รักที่เคยสดใส กลายเป็นภาพเพื่อไว้ จบลงในความเงียบที่ไม่ได้สิ่งใด
อือหือน้าหวาน พี่สมพร ห้องน้ำห้องเนี้ย มันใหญ่ยิ่งกว่าห้องนอนฉันอีกนะเนี่ย โออ่ามากเลยอะ แน่นอนอยู่แล้วรสสุคน คุณลั่นทมกับคุณชีพอะมีธุรกิจมากมายเป็นร้อยร้อยล้าน แต่หน้าสวยๆอย่างเธออะนะ ต้องระวังคุณชีพไว้ให้ดีนะรสสุคน พี่เตือนแล้วนะ ถ้างั้นฉันไปก่อนนะ น้าหวาน ฉันถามอะไรหน่อยสิ คุณชีพเนี่ยคือใครเหรอ
คุณชีพน่ะเหรอ คุณชีพก็คือคนที่หน้าตาหล่อๆไง วันนั้นที่เราเข้าไปหาคุณลั่นทมอ่ะ แล้วตอนที่เราออกมาเขาก็เดินสวนกับเรา คนนั้นแหละคุณชีพ แกก็เจ้าเล่ห์อยู่นะ
จริงเหรอ
ทางที่ดีคืออย่ายุ่ง
อ๋อค่ะนะ
นางยาใจ แกก็ไม่บอกพี่เลยนะว่าแกจะมาทำความสะอาดสระเนี่ย มา เดี๋ยวพี่ช่วย
อ๋อ ขอบใจจ้ะพี่สวัสดิ์
อือหือคราบตรงนี้ขัดโคตรยากเลยว่ะ เออ นางยาใจ พี่ถามอะไรหน่อย เอ็งเห็นหน้าหลานสาวของพี่หวานยังวะ
อ๋อ เห็นแล้วพี่ ชื่ออะไรนะ รสสุคนเนี่ยแหละนะ ชื่อเพราะดี
ใช่ หน้าตาก็สวย นี่ยิ่งต้องระวังคุณชีพเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณชีพกับรสสุคนเนี่ย ดันเป็นชู้ขึ้นมาเนี่ย คุณลั่นทมอกแตกแน่
สวัสดเมื่อกี้คุณว่าไงนะ
คุณชีพ คุณชีพคะ เออ ดิฉันสองคนต้องขอโทษด้วยนะคะ คุณชีพ
นินทาผมบอกว่าผมจะเล่นชู้กับรสสุคนหลานสาวของน้าหวาน ผมยังมีลั่นทมอยู่ อย่ามาปากพร่อย ไม่งั้น คุณสองคนตกงานแน่
ค่ะคุณชีพ
ดีมาก รอบนี้อย่างน้อยยังรู้ตัวทำห้องนี้ให้สะอาดจนเสร็จเลยนะ ผมไปก่อนละ ปวดเมื่อยตัวไปหมดแล้ว ลั่นทมหลับไปแล้วสินะ ลั่นทม ลั่นทม วันนี้ผมนอนด้วยนะ ลั่นทม ลั่นทม เธอไปนอนฝั่งนู้นสิ เฮ้ย ลั่นทม ลั่นทม นี่มันฝั่งของผมนะ ลั่นทม เฮ้ย ไม่หายใจ ลั่นทม ลั่นทม ลั่นทมไม่หายใจอะทำไม ทุกคน ทุกคน ใครก็ได้ ใครก็ได้เข้ามาในห้องนี้ที คุณลั่นทมไม่หายใจ
เฮ้ยคุณลั่นทมไม่หายใจเหรอ
แย่แล้วคุณลั่นทม
คุณช่ำเดี๋ยวผมไปโทรหารถพยาบาล
มันเป็นไปได้ไง อะ
ไอ้กิจรีบโทรตามรถ
ก่อนนะ
มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยคุณลั่นทม
พยาบาลเลย คุณลั่นทมเขาเป็นอะไรของเขาวะนั่นน่ะ
โอ้ย
คุณผู้หญิง
โอ้ยคุณผู้หญิงคุณผู้หญิง
ทำไมเขาเป็นอะไร
แสดงว่ามันโหดมากเลยนะที่คุณผู้หญิงไม่หายใจเนี่ยรอบเนี้ย
ทำไมถึงหยุดหายใจล่ะ
คุณชีพค่ะมาแล้วค่ะ คุณลั่นทม
คุณน้า คุณน้า คุณน้าทำไมหยุดหายใจล่ะคะคุณน้า
รถพยาบาลกำลังมานะครับคุณชีพ
คุณน้าคะฟื้นสิคะคุณน้า คุณน้า
ลั่นทม ลั่นทม ฟื้นสิ ลั่นทม ลั่นทม อ๋อ คุณหมอ คุณหมอครับ คือ คุณลั่นทม อาการเป็นยังไงบ้างครับ คุณหมอตอนเนี้ย
คุณชีพครับ ผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คุณลั่นทมเสียชีวิตแล้ว
ขอให้ผมกับหลานสาวไปดูร่างของลั่นทมหน่อย โธ่ ลั่นทม ลั่นทม
หมอคะตรวจร่างของคุณน้าใหม่อีกรอบได้ไหมคะคุณน้าคุณน้าอาจจะยังไม่เสียก็ได้ คุณน้าเป็นโรคประหลาดอยู่ไม่ใช่หรอคะ
กรณีนี้คุณลั่นทมเธอไหลตายครับคุณอุษา โรคนี้มันยังไม่มีทางรักษา แล้วคุณลั่นทมดันโชคร้ายมาเป็นโรคนี้
ทำไมนะลั่นทม ทำไมคุณต้องมาเป็นไอ้โรคนี้ด้วย
คุณน้ามันกระทันหันเกินไปนะคะคุณน้า คุณน้า ทำไมคุณน้าต้องเป็นแบบนี้ทำไมคุณน้าต้องทิ้งสาไปด้วย
ป้าหวาน น่าสงสารคุณอุตสาจังเนาะ อยู่ๆคุณลั่นทมก็ต้องมาเสียชีวิตไปอ่ะจิ้มลิ้มเอ้ยคุณลั่นทมแกเป็นโรคของแกอยู่เราก็ต้องทำความเข้าใจแหละเนาะ เวทนาจริงๆ
คุณน้าคะ สายังไม่ได้ทดแทนบุญคุณให้คุณน้าเลย ทำไมคุณน้าต้องทิ้งสาไปด้วยคะคุณน้า สาอยากย้อนเวลากลับไป ไม่ให้คุณน้าต้องเป็นแบบนี้อีกนะคะคุณน้า
สาครับหมดห่วงได้แล้วครับ คุณน้าท่านไปสบายแล้ว
คารินคะยังไงมันก็ทำใจยากอยู่ดีอะ20 ปีมาเนี้ยมีแค่อาชีพแล้วก็คุณ ลั่นทม ที่คอยดูแลสามาตลอด ใส่ใจสามากกว่าพ่อแม่ที่แท้จริงของสาซะอีก
หนูอุสา หนูอุสา นี่ลุงเองนะลูก ลุงว่าคุณนายลั่นทมน่าจะยังไม่เสีย
คุณลุงหมอผันคะ แต่ว่าคุณหมอเขาชันสูตรแล้วว่า คุณน้าลั่นทมมาเสียชีวิตแล้วอะ คุณน้าลั่นทมเป็นโรคประหลาด เกี่ยวกับทางเดินหายใจนะคะ พอหลับลึกๆมาก คุณน้าลั่นทมก็จะไม่หายใจอีกเลย แล้วก็ไหลตาย สาอยากให้มีปาฏิหาริย์ทำให้คุณน้าลั่นทมกลับมาฟื้นอีกครั้งค่ะหมอ
ลั่นทม เราคบกันครั้งแรกเมื่อตอนมัธยม แล้วทำไมลั่นทมต้องมาจากผมไปไวขนาดนี้ด้วย
เดี๋ยวทำไมฉันไม่อยู่ในห้องล่ะ เฮ้ย พวกแกเป็นใครอะพวกแกลักพาตัวฉันมาอย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่ แล้วไงคะคุณลั่นทม
โอ๊ยไม่นะ โอ๊ย แขนฉันทำแบบนี้ทำไมคะทำแบบนี้ทำไมทำแบบนี้ทำไม ทำแบบนี้ทำไม กรรไกรจะเอาทำไม โอ๊ยอย่านะตัดผมฉันทำไมอีกอะ ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ โอ๊ย โอ๊ย กดปล่อยฉันไปนะ
ใครมันจะไปปล่อยไปล่ะครับคุณลั่นทม
จะทำอะไรคะ อย่านะคะ โอ๊ย โอ๊ย
จบลงในความเนียมที่ไม่ได้สิ่งไง
จบตอนที่ 3 แล้วนะครับทุกคน ไอฉากที่เห็นว่าลั่นทมโดนทำลายนั่นน่ะ อันนั้นคือภาพนิมิตของลั่นทมเขานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ